การอบรมครั้งนี้เป็นการอบรมออนไลน์ แต่ออนไลน์อย่างไรที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมทำกิจกรรมกับเรา ไปตลอดทั้ง 4 ทริป 2 วันนี้นะคะ เรามารอรับชมกันนะคะ อีกสักครู่หนึ่งจะได้ให้ทุกท่านได้รับชม VTR การนำเสนอค่ะ การจัดโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการ และสร้างวินัยเชิงบวกโดยครอบครัวมีส่วนร่วม ซึ่งกิจกรรมดีๆนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ โดยจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ มีความเป็นห่วง เด็กๆปฐมวัยในจังหวัดของเรานะคะ ผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้จึงประกอบไปด้วยคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดมุกดาหาร และคุณครูชั้นอนุบาลปีที่ 1 ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารค่ะ ค่ะ เข้ามาสู่ระบบแล้วกี่ท่านแล้วคะแอดมิน 90 ท่านแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะ เรามาร่วมเติมเต็มนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ องค์ความรู้แล้วก็สิ่งที่ท่านจะได้รับกลับไปนะคะ เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็สถานศึกษาของท่านได้ค่ะ ค่ะ ในขณะนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีของเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ท่านได้พักสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะรับชม VTR ในการนำเสนอการจัดโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการกันก่อนค่ะ
มุกดาหาร Smart Kids to Smart People
เดี๋ยวเรามาชม VTR การนำเสนอการจัดโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการกันก่อนนะคะ
ช่วงปฐมวัย คือโอกาสทองที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่เหลือทั้งหมดของมนุษย์แต่ละคน
การสร้างวินัยเชิงบวกโดยครอบครัวมีส่วนร่วมจะเป็นอย่างไรนั้น
และส่งผลต่ออนาคตของสังคม
เรียนเชิญทุกท่านได้รับชมค่ะ
การเสริมสร้างต้นทุนชีวิต การพัฒนาระดับสติปัญญาและอารมณ์ในเด็กปฐมวัย เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างประชากรที่มีคุณภาพในอนาคต ช่วงเด็กปฐมวัย เป็นช่วงสำคัญที่จำเป็นต้องได้รับการเลี้ยงดูที่ถูกต้อง มีการเจริญเติบโต พัฒนาการสมวัย สูง ดี สมส่วน จากผลการสำรวจระดับ IQ ในเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยกรมสุขภาพจิต เมื่อปี 2559 พบว่าระดับ IQ ของเด็กไทยต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานสากล และเด็กจังหวัดมุกดาหาร มีระดับสติปัญญาเฉลี่ยเพียง 91.26 จุดเท่านั้น อยู่ในลำดับที่ 72 ของระดับประเทศ การพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยจำเป็นต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเชื่อมโยง โดยเริ่มตั้งแต่ก่อนปฏิสนธิ ช่วงตั้งครรภ์ คลอด หลังคลอด และช่วงปฐมวัย เพื่อเตรียมความพร้อมส่งต่อสู่วัยอื่น ๆ อย่างมีคุณภาพ จังหวัดมุกดาหารได้เล็งเห็นปัญหาและตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาต้นทุนชีวิตและคุณภาพของเด็กปฐมวัย จึงได้ขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กปฐมวัยร่วมกันของภาคีเครือข่าย 4 กระทรวงหลัก 5 หน่วยงานประกอบด้วย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด รวมทั้งภาคีเครือข่ายผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ผ่านการดำเนินงานของพชอ พชต จนถึงระดับครอบครัว และในปีนี้จังหวัดมุกดาหารได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กปฐมวัย ภายใต้โครงการ คนมุกดาหารดี เก่ง เป็นสุขทุกช่วงชีวิต Smart People โดยมีกิจกรรมหลัก การเสริมสร้างความเข้มแข็งการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย สู่การเป็นผู้ใหญ่คุณภาพ Smart Kids to Smart People เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยครบทุกมิติ ตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงอายุ 2 ปีแรก หรือ 1,000 วันแรกของชีวิต และพัฒนาต่อเนื่องจนถึงอายุ 6 ปี ให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัย สูง ดี สมส่วน มีความเฉลียวฉลาดทางด้านสติปัญญาและอารมณ์ โครงการมุกดาหาร Smart Kids to Smart People มีเป้าหมายให้เด็กมุกดาหาร มีต้นทุนชีวิต เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีพัฒนาการสมวัยในทุกด้าน เป็นทรัพยากรที่ล้ำค่า เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ค่ะการให้เด็กปฐมวัยในจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ เก่งดีสูงสมวัย ก็สื่อออกมาได้ค่ะจากการได้รับ พัฒนาการที่ดีนะคะ การมีต้นทุนชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการอบรมพัฒนาครูในการจัดโปรแกรมการส่งเสริมพัฒนาการและสร้างวินัยเชิงบวก โดยครอบครัวมีส่วนร่วม ในลำดับนี้ใครขอเรียนเชิญ ท่านรองบุญช่วยน้อยสันเทีย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมรับฟังคำกล่าวรายงาน โดยท่านประวิตร ศรีบุญรัตน์ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ใครขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหาร ท่านบุญช่วยน้อยสันเทียที่เคารพอย่างสูง ในนามของผู้จัดการอบรม ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างสูง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการอบรม การพัฒนาทักษะครูศูนย์เด็กเล็ก ในการจัดโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการและสร้างวินัยเชิงบวก โดยครอบครัวมีส่วนร่วม Preschool Parenting Program หรือ Triple T Plus จังหวัดมุกดาหารผ่านระบบ Web Conference หรือ Zoom Meeting ในวันนี้ เด็กปฐมวัยเป็นโอกาสทองของชีวิตที่สมองและการเรียนรู้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หรือที่เรียกว่าหน้าต่างแห่งโอกาส การลงทุนในเด็กปฐมวัย จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าถึง 7 เท่า ในวันที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จากผลการสำรวจการพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตั้งแต่พ.ศ. 2542 ถึง 2563 พบว่าประมาณร้อยละ 30 ที่มีพัฒนาการล่าช้าไม่สมวัย โดยเพราะว่ามีพัฒนาการทางภาษาล่าช้าถึงร้อยละ 20 ตามด้วยพัฒนาการทางปฏิภาณไหวพริบและการเข้าสังคมอีกร้อยละ 5 ซึ่งพัฒนาการทั้งสองด้านจะมีผลต่อระดับสติปัญญา การปลูกฝังลักษณะนิสัยที่ดี ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แต่เด็กปฐมวัยทุกคนก็ควรได้รับการพัฒนาและสร้างวินัยตั้งแต่ปฐมวัย เพราะการสร้างวินัยเชิงบวกเป็นการปลูกสร้างให้เด็กสามารถควบคุมตนเอง ให้บรรลุเป้าหมาย และมีความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งทำให้เด็กมีวินัยที่ดีติดตัวไป สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตทุกช่วงวัยได้ จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก โดยผู้ที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการและสร้างวินัยในเด็กปฐมวัยนั้น ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงครูผู้ดูแลเด็กด้วย การอบรมครั้งนี้จัดผ่านระบบ Web Conference Zoom Meeting และถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร แบ่งออกเป็นผู้จัดดำเนินการประชุมครั้งนี้ โดยแบ่งออกเป็น 2 รุ่น รุ่นละ 2 วัน รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม 2564 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคม 2564 ผู้เข้าร่วมอบรมประกอบไปด้วยครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดมุกดาหาร ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยรุ่นที่ 2 ประกอบไปด้วยครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในพื้นที่อำเภอนิคมคำสร้อยอำเภอดอนตาลอำเภอดงหลวง และอำเภอคำชะอี รวมจำนวน 250 คน โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดมุกดาหาร วิทยากรได้รับการสนับสนุนจากทีมวิทยากรครูกอที่ผ่านการอบรมระดับเขต บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหาร ท่านบุญช่วยน้อยสันเทียได้กรุณากล่าวเปิดการอบรมการพัฒนาทักษะสู่ครูศูนย์เด็กเล็กนะครับ ในการจัดโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการ และสร้างวินัยเชิงบวก โดยครอบครัวมีส่วนร่วม Triple T Plus P Plus นะครับจังหวัดมุกดาหารเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าการอบรมและคณะผู้จัดต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านทีมวิทยากรทุกท่านนะครับ รวมทั้ง คุณครูอาจารย์นะครับ และผู้ดูแลเด็กทุกท่านนะครับที่ออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ดูจาก ข้อมูลมีเชื่อมต่อมาแล้ว110นะ110 109มีหลุดไปเรื่อยๆนะ <laughs> นะครับนะ ก็เป็นมิติใหม่นะครับของการประชุมการอบรมในยุคโควิด -19 นี้นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่าน วิรชัยนาคมาศนะครับ ท่านก็ ติดภารกิจนะครับ ช่วงนี้ท่านจะลงพื้นที่นะครับ ไปเยี่ยมให้กำลังใจ บุคลากรด้านการแพทย์การสาธารณสุขนะครับ ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ ท่านก็จะลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจทุกแห่งนะครับ รวมทั้งให้กำลังใจผู้ที่ พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามนั้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นข่าวดีนะครับ ตอนนี้จังหวัดมุกดาหารเรานะครับ ก็จะมีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเนี่ย ลดจำนวนลงนะครับ ผู้รักษาหายก็เพิ่มขึ้นนะครับ โรงพยาบาลสนาม ที่หอประชุม 250 ปีของเรานะครับ ก็จะได้ทำการปิดตัวลงนะครับ ก็จะไป รวมไว้ที่เดียวนะฮะที่อาคารจงวุฒิเวชสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านติดภารกิจฮะก็ได้มอบให้ผมนะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมพัฒนาทักษะครูศูนย์เด็กนะครับ ในการจัดโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการ และสร้างวินัยเด็กเชิงบวกนะครับ โดยครอบครัวมีส่วนร่วม หรือ Preschool Parenting Program Triple P Plus ของจังหวัดมุกดาหารผ่านระบบ Web Conference หรือ Zoom Meeting ในวันนี้นะครับ ครับตามที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้รายงานให้ทราบนะครับ ก็ หากเราต้องการพัฒนาประเทศไปสู่ Thailand 4.0 นะครับ ก็ต้องมาช่วยกัน เริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่วัยเด็กนะครับ ซึ่ง ก็มีหลักการเลี้ยงลูกเชิงบวกนะครับ ที่เรียกว่า Triple P เนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับ ที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยให้การรับรองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างพ่อแม่กับลูกหรือครูกับนักเรียนเนี่ยนะครับ เน้นการสื่อสารนะครับ แล้วก็สนับสนุนให้เกิดพฤติกรรมเชิงบวก เน้นการเลี้ยงดูแบบใส่ใจในความรู้สึกนะครับ ใส่ใจในความรู้สึก ใส่ใจในพฤติกรรมนะครับ แล้วก็พัฒนาการอย่างไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับ Triple P นะครับ หลายๆท่านก็คงจะทราบดีแล้วว่า P แรกเนี่ยก็หมายถึง positive นะครับ เป็นการสร้างพฤติกรรมในเชิงบวกนะครับ parenting ก็โดยพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ P3 นี่คือตัวโปรแกรมนะก็คือตัวระบบที่ได้รับการยอมรับตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่ง ใน 5 หลักพื้นฐานของ Triple P นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ สร้างสภาพแวดล้อมที่อยู่นะครับ คือเรื่องแรกเนี่ยพื้นฐานแรกเลยก็คือสร้างสภาพแวดล้อมที่อยู่เนี่ยนะครับ ปลอดภัยต่อการลองการเล่นการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ หลักการที่2ก็คือสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้เชิงบวกนะครับ ก็คือพ่อแม่ คุณครูนะครับ ก็ตอบสนองแล้วก็ช่วยให้เด็กเนี่ย สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้นะครับ หลักการที่3นะครับก็ใช้ระเบียบวินัย แบบกล้าแสดงออกนะครับ เช่น พ่อแม่กับลูกออกกฎร่วมกันนะครับ มีการทำผิดก็อธิบายเหตุผลนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ไม่ลงโทษหรือขู่ ด้วย วิธีการที่ในการลักษณะที่เป็นการลงโทษนะครับ4นะครับ หลักการที่4ก็คือคาดหวังแบบสมจริงนะครับ ให้ความสำคัญกับความพยายามในพัฒนาการนะครับ เด็กก็จะได้รับรู้ถึงความเอาใจใส่ของพ่อของแม่นะครับ หลักการที่5นะครับ พ่อแม่คุณครูก็อย่าลืมดูแลตนเองนะครับ มีเวลาให้ตัวเอง แล้วก็มีคนคอยช่วยแบ่งเบาภาระด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเกิดพลัง ซึ่งพลังต่างๆ เหล่านี้ก็จะส่งผลมาถึงลูกถึงลูกศิษย์เราด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เพราะว่าเด็กนะครับก็จะเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่ง นะครับ ในการที่จะพัฒนาประเทศนะครับ ดังนั้นเด็กจะต้องได้รับ การดูแลอย่างมีคุณภาพนะครับ ทำให้มีพัฒนาการที่สมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญานะครับ เพื่อให้เด็กเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับก็ได้มีนโยบายพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ โดยเราได้ประกาศเป็นวาระของจังหวัดมุกดาหารเรานะครับ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับ ก็เน้นย้ำให้ทุกส่วนนะครับที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญนะครับในด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ โดยเริ่มต้นจากครอบครัวคุณภาพ เพราะถือว่าครอบครัวนะครับเป็นส่วนสำคัญในการหล่อหลอม อบรมเลี้ยงดูให้เด็กมีศักยภาพในการใช้ชีวิตในสังคม สำหรับเด็กแล้วนะครับ พ่อแม่คือคนที่ดีที่สุดสำหรับลูกเสมอ และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ต้องผนึกกำลังช่วยกันปฏิบัติตามภารกิจที่รับผิดชอบอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง สำหรับการสร้างวินัยเชิงบวกก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและสำคัญยิ่ง เพราะการสร้างวินัยเชิงบวกเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เด็กสามารถควบคุมอารมณ์ ความคิดและการกระทำ จนกว่าจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ ครับก็ผม ก็ขอขอบคุณทางคณะวิทยากรนะครับ คณะทำงานและทุกหน่วยงานนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ ขอบคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ที่เข้าร่วมอบรมโปรแกรม Triple P Plus ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับ ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ ผมก็ขอเปิดการอบรมพัฒนาทักษะครูศูนย์เด็ก ในการจัดโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการและสร้างวินัยเชิงบวก โดยครอบครัวมีส่วนร่วมโปรแกรม Triple P Plus จังหวัดมุกดาหาร ผ่านระบบ Web Conference Zoom Meeting ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะในนามของผู้ดำเนินโครงการนะคะ ขอขอบพระคุณท่านรองบุญช่วยน้อยสันเทีย รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดีๆในวันนี้ และในโอกาสนี้เรียนเชิญนะคะ ท่านรองบุญช่วยได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกับคณะผู้จัดงานค่ะ ซึ่งก็นำโดยท่านนายแพทย์ประวิตร ศรีบุญรัตน์ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ท่านรองทัชชัยใจคงค่ะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ท่านดารุณีมโนขันธ์ค่ะ หัวหน้างานส่งเสริมสุขภาพ พร้อมทั้งคณะวิทยากรนะคะ เรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมถ่ายภาพแล้ว เราจะมารับฟังการบรรยายพิเศษจากท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขค่ะ เอียงเอา ค่ะ กดไลค์พร้อมๆกันนะคะ ขอให้การดำเนินงานครั้งนี้ plus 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 บวกเยี่ยมเยี่ยมขึ้นไปค่ะ